สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันในคลิปที่สามแล้วนะคะ กับการถักเสื้อมีระบายตัวนี้ ในคลิปนี้คุณป้าจะเพิ่มระบายที่แขนเสื้อนะคะ ตรงแขนเสื้อ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้ต้องติดตามนะคะ และใครที่มีข้อสงสัยในการถักเสื้อตัวนี้ หรือมีสิ่งใดดีๆจะแนะนำคุณป้าก็ฝากข้อความไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เอาล่ะ เราจะไปดูวิธีถักกันต่อเลยค่ะ เชิญรับชมค่ะ เราที่เราถักค้างไว้นะคะ มาถึงแถวแรกนะคะ ต่อไปเรามาถักแถวที่สองเลยค่ะ เราจะถักงานพลิกกลับไปนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ ขึ้นต้นโซ่สาม พันหนึ่งครั้ง จะมีสองหลักทั้งโซ่ โยงมาพันหนึ่งครั้ง ตรงที่หกหลักนะคะ เราจะขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้งทุกหลักเลย หกหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง จะได้งานแบบนี้นะคะ ต่อไปโยงมาตรงนี้เลย พันหนึ่งครั้งสองหลัก ตรงห่วงโซ่สามนะคะ ก็คือตรงนี้ นี่เราได้หนึ่งช่วงลายแล้วนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย ถักมาถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะถักพลิกงานกลับไปอีก ถักให้ครบแถวเลยค่ะ ถักมาครบแถวแล้วก็จะได้งานแบบนี้ มาดูแถวต่อไปเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นโซ่สี่ พลิกงานกลับ เราจะข้ามสองหลักนี้มานะคะ คอทอ หนึ่งครั้ง ต่อไปโซ่สาม คอทอ โซ่สาม คอทอ ตรงนี้จะโซ่สามนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะ พอมาถึงตรงนี้เราจะโซ่สี่ เป็นมาหนึ่งสองสาม สี่หลัก มาคอทอตรงนี้ นะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ เดี๋ยวคุณป้าจะอธิบาย เริ่มต้นโซ่สี่นะคะ ต่อไปโซ่สามคอทอใน จะอยู่ตรงช่วงหกหลักเนาะ โซ่สี่ สาม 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 สามโซ่จะมีอยู่สี่ห่วงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโซ่สี่ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ ให้สังเกตตรงใน นี้นะคะ จะมีโซ่สามอยู่สี่ห่วง แล้วก็โซ่สี่นะคะ ตรงนี้ก็คือการเริ่มต้นโซ่สี่ ค่ะ ถักแบบนี้ให้จบแถวเลยค่ะ พอถักได้ครบแถวนะคะ เราก็จะได้งานแบบนี้ ต่อไปมาดูแถวต่อไปเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นโซ่สามพลิกงานกลับ พันหนึ่งครั้ง สองหลัก จะมีสามหลักถักโซ่ ต่อไปโซ่สาม ข้ามหนึ่งห่วง คอทอตรงห่วง ถัดไป โซ่สี่ คอทอตรงห่วงถัดไป โซ่สาม ข้ามหนึ่งห่วง เราจะพันหนึ่งครั้งสามหลัก ตรงโซ่สี่ เท่านี้เราก็ได้หนึ่งช่วงลายแล้วค่ะ ต่อไปก็โซ่สาม ข้ามหนึ่งห่วง โซ่สี่ คอทอตรงห่วงถัดไป โซ่สาม ข้ามหนึ่งห่วง ก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวนะคะ นี่คุณป้าทำให้ดูสองช่วงลายแล้ว ทำให้ครบแถวค่ะ เราก็ถักมาครบแถวอีกแล้ว มาดูแถวต่อไปเลยค่ะ เราจะเริ่มต้น โซ่สาม พลิกงานกลับ แล้วมาคอทอ ต่อไปโซ่สาม โยงมา เราจะพันหนึ่งครั้งหกหลัก ตรงห่วงโซ่สี่นะคะ นี่ได้หกหลักแล้วโซ่สาม โยงมาคอทอตรง หลักแรกของที่เราพันสามพันหนึ่งครั้งสามหลักนะคะ โซ่สามคอทอ จะได้งานแบบนี้ อันนี้คือหนึ่งช่วงลายนะคะ ถ้ามีเสียงดังรบกวนคุณป้าต้องขออภัยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ใกล้ๆบ้านคุณป้าเขาทำงานก่อสร้างเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวน เราก็จะได้งานแบบนี้ ถักให้ครบแถวเลยนะคะ พอเราถักมาได้ครบแถวนะคะ ก็จะได้งานประมาณนี้นะคะ แถวต่อไปเราจะถักเหมือนแถวที่สองตรงนี้นะคะ ย้อนกลับไปดูนะคะ ถักเหมือนกันเลย ตรงไหนที่ถักซ้ำคุณป้าก็ไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาเนาะ ย้อนกลับมาดูนะคะ แถวต่อไปก็คือแถวที่สองของ ช่วงลายแรกนี้นะคะ ถักเหมือนกันเลยค่ะ พอถักได้ครบ แล้วจะได้งานแบบนี้นะคะ มาดูแถวต่อไปจะเป็นแถวสุดท้ายของ ลาย ตรงที่ระบายชั้นแรกนะคะ เราจะเริ่มต้นโซ่สาม คอทอ แถวนี้เราจะโซ่สามตลอดเลยนะคะ เป็นการเก็บริมไปเลยเนาะ โซ่สามตลอดถักไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้คือเขาทำงานเสียงดังมากเลยอะ แต่คุณป้าก็อยากให้เสร็จไปก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นแถวสุดท้ายแล้ว อยากไงก็ขออภัยกันนะคะ ค่ะ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งช่วงลายละ ตรงนี้ไม่ต้องไป อะไรมากเนาะ เพียงแต่ว่าเราโซ่สามแล้วลงทุก ห่วงเลยนะคะ ทุกหลักเลย เขาจะเป็นลายริมนะคะ นี่จะได้งานแบบนี้ถักไปให้ครบแถวเลยนะคะ เราก็จะได้ระบาย ชั้นแรกนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ ถักให้ครบแถวแล้วก็ตัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นที่สองกันต่อนะคะ พอชั้นแรกเราเรียบร้อยแล้วก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีทำชั้นที่สองกันนะคะ จับงานขึ้นมาแบบนี้ พลิกด้านนี้ขึ้นนะคะ ให้นับ นับไปเก้าแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วทำเครื่องหมายไว้นะคะ ทำให้ตรงนะคะว่าเราเริ่มต้นจากตรงไหน ทำเครื่องหมายไว้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นับไปเก้าแถวนะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นงานตรงนี้ ทำเหมือนชั้นแรกเลยค่ะ ทำเหมือนชั้นแรกเลยนะคะ เริ่มต้นตรงนี้เลย ย้อนกลับมาดูนะคะ ถักเหมือนกันเลย ทำไปอีกหนึ่งชั้น คุณป้าจะให้ดูนะคะ ถ้างั้นมันจะมองไม่เห็นภาพเนาะ นี่ค่ะ ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ชั้นนี้ก็ถักเหมือนกันเลย ให้แถวเขาตกกันนะคะ ค่ะ พอทำได้สองชั้นเรียบร้อยแล้ว งานเราก็เรียบร้อย ทีนี้คุณป้าจะมาต่อตรงช่วงแขนนะคะ ทำเป็น ทำเป็นแขนระบายออกมานะคะ มาดูว่าทำแบบไหน แต่ถ้าใครชอบแขนประมาณนี้ก็แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้นะคะ เผื่อคนที่เขาชอบแขนมีระบายเนาะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ เราจะมาทำแขนเสื้อแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบแบบนี้ก็ลงมือเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ เราจะเริ่มต้นนะคะ เราจะเริ่มต้น จาก ฝั่งแบบนี้นะคะ ฝั่งที่กลับด้านนะคะ มาเริ่มต้นเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงที่ ลายเชื่อม จะเป็นฝั่งกลับด้านนะคะ เริ่มต้นล็อกด้ายไว้ก่อน โซ่ห้า เราจะสอดเข้ามาแบบนี้นะคะ ถักไปด้วยกันเลยค่ะ โซ่สอง เห็นตรงที่เราคอทอไว้ไหมคะ เราจะสอดเข้ามาแบบนี้ เพิ่มหลักขึ้น หนึ่งหลักตรงนี้ โซ่สอง จะเหมือนตอนที่เราทำระบายชั้นแรกเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราถักด้านกลับกันเนาะ แถวแรกแล้วก็จะถักไปแบบนี้ ถักมาจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะ แขนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงแขนจะมีช่วงลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าช่วงลายนะคะ ถักมาถึงตรงนี้เลย แล้วนับดูจะมีอยู่ สี่สิบเก้า ช่องนะคะ ให้นับช่องแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ มีอยู่ สี่สิบเก้า ช่อง พอครบแล้วเดี๋ยวมาดูแถวต่อไปค่ะ พอถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ให้นับดูมี สี่สิบเก้า ช่องก็พลิกงานกลับเลยนะคะ ขึ้นต้น เราจะเลื่อนห่วงมาไว้นะคะ เสร็จแล้วขึ้นต้นโซ่ สาม พอทอ ตรงช่องเดิม จากนั้นโซ่สามข้ามหนึ่งช่อง เราจะถักเหมือนที่เราถักชั้นแรกเลยนะคะ ตอนที่เราเริ่มต้น ตรงนี้ก็มีหกหลักเหมือนเดิม ย้อนกลับไปดูนะคะ ที่เราถักตอนชั้นแรกเนาะ เราจะถักเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูที่ถักเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ชั้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะอยู่ข้างใต้นะคะ ถักเหมือนกันเลยหนึ่งชั้นแรกที่เราถักมาแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะได้แขนประมาณนี้นะคะ แขนเขา ก็จะย้วยๆ นี่ยังไม่ได้รีดทอเรารีดแล้ว งานก็จะ ขยายออกนิดนึงก็จะย้วยพองามนะคะ เป็นเสื้อเด็กน้อยย้วยมากก็ไม่สวย ค่ะ แขนเราก็จะเป็นประมาณนี้ พอถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณป้าขออนุญาตนะคะ งานเราก็จะได้ แบบนี้นะคะ ใครที่ชอบแขนแบบนี้ก็เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังเราก็จะเป็นลายโปร่งๆแบบนี้นะคะ จะได้ใส่สบายเนาะเด็กๆใส่ ค่ะสำหรับเสื้อ มีระบายของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปออกมาเนาะ จะได้มีประโยชน์กับ ผู้ที่รักในงานโครเชต์ จะได้ต่อยอดสร้างรายได้เนาะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ต้องบอกว่า ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ